เอ่อ คุณไปเล่นที่อื่นปะ คุณรัชนี ไปเล่นที่อื่นปะ
จะทำอะไรอ่ะ
วันก่อนคุณจำได้ไหม
อ่ะฮะ
ที่เราผมบอกว่าผมจะชวนคุณมาทำรีแพร์จำได้ป่ะ
ทำสาว
เออนั่นแหละทำสาว
อ่ะฮะ
นะฮะต้นไม้อ่ะท่านผู้ชมครับความคืบหน้าผลงานเราต้องอัปืเดตให้แฟนๆดู
อ ม
นะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ย บันเทิงเริงรมไร้สาระไร้แก่นสารใหม่
<laughs> ให้แฟนๆมาดูใกล้ๆนะคะ
เออ อ่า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 
มาดูใบแบบเขียวๆสดๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ดูใบไม่เอา มันไปไกล ดูใบต้องนั่งเครื่องบินไปเท่าไหร่
หมายถึงใบไม้อู้ใครจะพาไปประเทศดูไบ
อ๋อ
นี
มาดู
่
เดี๋ยวให้ดูผลงานการตัดตอนแรกกันนี่นี่เห็นไหมฮะ
อันนี้คือตอที่ตัดไป
ใช่ครับเราตัดแต่งเขาแล้วตอนนั้นจำได้ไหมที่มันมีเพลี้ยแป้ง
ใช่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 
ขาวๆเต็มไปหมดเลย มันแก้ไขปัญหาสองอย่างเลยนะ
อ่าฮะ
หนึ่งเพลี้ยแป้งเราตัดทิ้งเอาไปเผาเพลี้ยแป้งตัดเขาเรียกว่าตัดวงจรมัน
เออ อ่า
อันที่สองมันแตกครับ
มันแตกใหม่นะ
แล้วดูฮะ มันแตกใหม่แล้วไม่ได้แตกใหม่ธรรมดาครับคุณรัชนีครับใบงามเขียวสวยแถมมีดอก
แล้วใบอ่อน โอ้ย
มีดอก
งามจริงค่ะแล้วใบเขาเขียวแบบเนาะ
ได้กินอีก อ่าแล้วคุณจะได้กินอีกรุ่นหนึ่ง
เขียวแบบ
จะได้กินอีกรุ่นหนึ่ง
เดี๋ยวคุณกำภูมันออกมันออกทุกตอเลยนะอันนี้หนึ่งตอนนี้ก็แตกแตกมาตั้ง
เห็นไหม อ่า แตกอีกตั้งหลายหลายกิ่งเห็นไหม
หลายกิ่งอ่ะคือ คือกิ่งที่เขาแตกเขาจะแตกแบบก่อนที่จะถึงตรงที่ตัดด้วยนะ
ถูกต้อง
คือเหมือนกับเขาเขากลัวตายใช่ไหมเขาก็งอกออกมาเลยอันเนี้ยอันเนี้ยคือตายแน่นอนเขาก็เลยงอกปึ้งหนึ่งโอ้โหเยอะแม่มีอุ้ยข้างล่างข้างล่าง
ใช่เขาต้อง อ่าอ่า อ่า ดูสิ ดูสิ
ลำต้น
ดูสิ
ดูลำต้นค่ะแตก
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับมันได้ผลนะผมก็
พิสูจน์พิสูจน์
ผมก็แบบเอ้ยมีความสุขมากเลยสนุกมากเลยก็อยากจะบอกนะฮะว่า
อ่า
เฮ้ยมันมันสำเร็จจริงๆนะ
ค่ะ
อะไรก็ตามนะครับเราฟังคนอื่นมาแล้วเราก็เอามาทดลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีแค่สองต้นนี้ใช่ไหมวันนั้นเอ๊ะ
ตอนนี้ ไม่ผมทำไว้ทั่วเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอันอื่นเนี่ยอาจจะมีลูกแล้วด้วยเดี๋ยวพาไปดู
จ้ะ
แต่ก่อนไปเนี่ย
อ่ะฮะ
เต้นก่อนอ่ะเต้นอีก้
ไม่ได
เต้นอีก
มันเต้นดิบๆได้ไงเอามาเพลงมาหน่อยนะ
ไม่ได้ อ่ะอยากฟังเอาเอาเอาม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 า เดี๋ยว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 ไหนไหนคุณก็
เปิดเพลงให้เต้นเลยเหรอ
แต่งตัวเป็นแดนเซอร์แล้วเอาคุณเปิดเองได้ไหมมือผมมันมีไอ้นี่อ่ะ
อยากอยากฟังเพลงอะไรคะ
อ่า อ่ามาเลยมานะผมเต้นด้วยมา
เปิดได้ใส่นอกบ้าน อะไร
อ้าวเตรียมพร้อมไงเตรียมพร้อม เออทำสวนมันต้องสนุกสิอ้าว
สายเด้งสายยาวต้องยกให้สาวฟังลำ ตำแหน่งประจำเต้นหน้าหาแดนกระจาย ถ้ามีหมอลำจักว่าไกลหรือไกลโทษชวนเพื่อนสาวสายเด้งเราจัดไป แต่งตัวให้ใช้ลาย ออกเดินสายฟังลำ จับจองหน้าหานเอามองที่มันเหมาะ เห็นผู้บ่าวหล่อใจมันแห้งถลำ สายตาซ่อนแลนแลนเข้าใส่บ่าวฟังลำ เสียงดนตรีหาวใจมันยาวตำตำมือนี้สินำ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 เต้นให้มันคำฟ้า โชว์ลีลาตามประสาคนโสด เต้นท่าหดโหดกระโดดเด้งไล่เพื่อนสาว หลังกาหน้าหลังโชว์ลีลาให้แพรวพราว ขอลมพัดตึงสิเด้งใส่ผู้เบา เห็นแล้วมันหาวป๊าด ทั้งยาวทั้งใหญ่ เต้นเข้าไป โยกเข้าไป เอ้าสายเข้าไปสไตล์สายเด้งเอ้าหอนเข้าใส่ผู้บ่าว ออกมายาวน้ำนองเด้อ สายเด้งข้อเราขาว มายาวน้ำกันนะเออ สายเด้งสายยาวต้องยกให้สาวฟังลำ ตำแหน่งประจำเต้นหน้าหาแดนกระจาย ถ้ามีหมอลำจักว่าไกลหรือไกลโทษชวนเพื่อนสาวสายเด้งเราจัดไป แต่งตัวให้ใช้ลาย ออกเดินสายฟังลำ จับจองหน้าหานเอามองที่มันเหมาะ เห็นผู้บ่าวหล่อใจมันแห้งถลำ สายตาซ่อนแลนแลนเข้าใส่บ่าวฟังลำ เสียงดนตรีหาวใจมันยาวตำตำมือนี้สินำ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 เต้นให้มันคำฟ้า โชว์ลีลาตามประสาคนโสด เต้นท่าหดโหดกระโดดเด้งไล่เพื่อนสาว หลังกาหน้าหลังโชว์ลีลาให้แพรวพราว ขอลมพัดตึงสิเด้งใส่ผู้เบา เห็นแล้วมันหาวป๊าด ทั้งยาวทั้งใหญ่ เต้นเข้าไป โยกเข้าไป เอ้าสายเข้าไปสไตล์สายเด้งเอ้าหอนเข้าใส่ผู้บ่าวออกมายาวน้ำนองเด้อ สายเด้งข้อเหล่าขาวมายาวน้ำกันนะเออเต้นเข้าไปเอ้าโยกเข้าไปเอ้าสายเข้าไปสไตล์สายแดงเอ้าหอนเข้าใส่ผู้บ่าวออกมายาวน้ำนองเด้อ สายแดงข้อเหล่าขาวมายาวน้ำกันนะเออ ถึงยังคะ
โอเค
ถึงแล้วนะ
คุณรัชนีนี่ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง คุณดูเห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยที่เราตัดไว้เห็นไหม
อ่า
แล้วดูฮะ เออจะเอาไปกินหน่อยไหม เพราะว่ามันดกมากนะเอา
แก่แล้วเนาะ
แก่แล้ว
ตัดเลยค่ะ
ตัดให้เลยเห็นไหมครับ
ได้กินอีกล็อตหนึ่งเลยไม่ต้องปลูกใหม่
นี่ น่าตื่นเต้นไหมท่านผู้ชมครับมันไม่ใช่แค่ออกดอกแค่ออกไอ้นี่เลยมันได้กินอีกรอบหนึ่งแล้ว
เออ
มันกำลังจะตายไปแล้ว
อืมลองทำดูนะคะ
เออผมถึงบอกว่าเฮ้ยการรีแพร์นี่มันดีคุณรัชนีคุณ ต้องสนใจนะเรื่องนี้
คุณต้องสนใจ
คุณต้องสนใจ
หรือว่าคุณต้องรีแพร์
คุณต้องไปรีแพร์นะ ฮะ <laughs> มันแปลว่าอย่างวะ
จาก
เออ
ภาษาปากีสบ่ค่อยเข้าใจปานใด
นี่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 อ่ะเดี๋ยวเก็บ
อ่ามีอีกต้นหนึ่งไหม
ไปให้กินกับน้ำพริก
ไปอีกต้นนู้นบ้างไปข้างในข้างใน <laughs>
แล้ว เนี่ยนะฮะก็จะ พามาดูว่าเออ ไอ้
มีอีกไหมมีอีกไหมดูสิ
นี่โอ้ต้นนี้เยอะต้นนี้เยอะเห็นไหม
ต้นนี้รู้สึกยังไม่ได้ทำสาวนะพี่กำภูตัดทิ้งเลยก็ได้เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะต้นนี้ยังไม่ได้ทำเพราะว่ามันให้ผลผลิตอยู่วันนั้นจำได้
จริงเหรอ
อ่าพี่จะตัดก็ได้นะเนี่ยกิ่งเนี้ยไปละ
อันนี้จำไม่ได้อ่ะ
ดิฉันจำได้
ตัดซะเลย
ตัดซะเลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะตัดทิ้งอย่างนี้เลย
ทำอะไรอ่ะ
เอาก็คุณเล่นตัดมาทั้งกิ่งอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาแต่งเอาเฉพาะไอ้นี่สิจะเอาไปทั้งก้านเลยหรือไงล่ะโอ้ย
อืม แม่ชุดทำสวนคุณเนี่ย
<laughs>
มัน
มันมันทำไมคะ
เหลือรับประทานจริงๆนะฮะ
อืมเออ
ระวังยะเอออีกละ
<laughs>
โอ้ ผมบอกแล้ว เดี๋ยวหยาสิทิมเด้อ เดี๋ยวหยาสิทิมเด้อ
ผ้าถุงมันสั้นเนาะเออ
เออ โอ้ยเสียงอุทานเออนี่รู้เลยว่ามาจากเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ
เออ
ฝรั่งเศสเยอรมัน
เขาอุทานกันยังไงอะคะ
เออเนี่ย
<laughs>
เกอะเคอะเคอะเนี่ยภาษา
อ๋อ ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเด้อครับข้าวเออเคอะเกอะอืม ฝรั่งเศสครับพี่น้องครับ
<laughs>
อืม
โอ้ยเนาะ
ผลสำเร็จดูครับ
ได้จริงได้จังอ่ะ
นี่
เออ
ความจริงมันน่าจะต้องปลูกใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ มันโซมหมดแล้ว
แต่ว่านี่คือการตัดแต่งใหม่นะครับ
อ๋อคุณกำภูคุณเก่งมากเลยนะ
หรือว่าเทคนิคทำสาวจริงๆไม่ไม่ได้เก่งนี่ผมก็ผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะ
คุณ
ผมก็ตื่นเต้นที่แบบว่าเฮ้ยพอเราไปฟังเข้ามาแล้วเราลองทำดูแล้วมันได้ผลจริงๆครับท่านผู้ชมครับก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปัน
อืม เออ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 โอเค ค่ะ
นะฮะก็เนี่ยครับ ได้กินอีกตั้งหลายรุ่นนะ
ค่ะ เดือนเดียวเอง
เราสาเออเราสามารถใช้กับอย่างอื่นได้ด้วยนะ
จ้า
บักแข้งนี่ก็ได้บักมะเขือเปราะก็ได้นะครับ
ค่ะ
มะเขือเปราะหรือแม้แต่ต้นกะเพรา
กะเพราก็ได้เหรอ
กะเพราโหระพา
อ๋ออย่าไปปลูกบ่อยๆเนาะ
ทำได้หมด
กว่าจะได้กินเนาะ เอ้ย
เออ แต่กะเพราโหระพาเนี่ยเดี๋ยวมันมีเทคนิคละเอียดกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปอาจจะทำให้ดู
อืม ได้ค่ะ ได้ค่ะอ่ะ
เนาะ ครับ
อ่ะ ไปแกงเนื้อใส่มะเขือให้หน่อยนะคะ
มะเขือเอ้ยมะเขือแกงเนี้ยใส่มะเขืออยากกินบอ
มะเขือ <laughs> อยากไปกิน
ขั้นอยากกินกับมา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 กินน้ำกัน
ไปแกง ไปแกงรอเลยนะ
ครับมากินน้ำกันมากินน้ำกัน
<laughs> บ๊ายบายคะ
สวัสดีคร่ับ